สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุล คลิปนี้ไปคิดทำนายไตรมาสสุดท้ายนะครับของปี หกแปด คือเดือนตุลาพฤศจิกายนธันวาคมปี หกแปด นะครับของชาวลัคนาตุลนะครับ เรามาดูภาพรวม สาม เดือนแรกของชาวลัคนาตุลก่อนภาพรวมในชีวิตนะครับ ในเดือนตุลาคมปี หกแปด จะมีโอกาสความสำเร็จเข้ามา ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเงินนะครับ คู่ค้าจะมาดีลผลประโยชน์ แต่ว่ามันมีความกระท่อนกระแท่นนะครับ เอ่อเข้ามาบ้างนะครับ ส่วนตัวท่านจะรู้สึกว่าอึดอัดนะครับ ไม่ค่อยได้อย่างใจนะครับ จัดการอะไรไม่ค่อยได้นะครับ คือเหมือนเหมือนมันมีอะไรเข้ามาแล้ว มีท่านได้ข่าวดีอะไรบางอย่างแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้ไง มันยังไม่แน่นอน มันยังกระท่อนกระแท่น มันยังต้องรอนะครับ ก็ เอ่อจะดีก็ไม่ดีนะครับ อ่า ส่วนเดือนพฤศจิกายนปี หกแปด เนี่ย เดือนถัดมาหลังจากอึดอัดไม่ได้อย่างใจจัดการอะไรได้ยาก พ้นช่วงรอมาแล้ว หลายอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับ เรื่องข่าวดีข่าวข่าวดีชัวร์ไม่ชัวร์เนี่ยเออเริ่มเริ่มเห็นข่าวข่าวเริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว เอ่อจัดการง่ายขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเงินนะครับ เรื่องของความสำเร็จกับคู่ค้าอ่า ต่อมาในเดือนธันวาคมสิ้นปีนะครับธันวาคมปีหกแปด จะเน้นท่านจะเน้นไปจัดการบริหารเรื่องเงินบริหารเงินนะครับ เอ่อใช้เงินไปกับการเข้าสังคมแต่ก็ แต่ก็ได้ connection นะทางสังคมมานะครับได้สนุกสนานรู้จักเพื่อนฝูงนะอ่าเข้าสังคม ส่วนเรื่องงานนะครับงานที่จะหนักหน่อยเดือนตุลาคมพฤศจิกายนสองเดือนเลยปีหกแปดการงานนี่มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาอย่างหนักนะครับ เกิดการแข่งขันกันในแวดวงการงานอย่างดุเดือดนะครับและกว้างขวางนะครับ วัดกันที่ประสบการณ์นะครับกับชั่วโมงบินระวังเอ่อจะขัดใจผู้ใหญ่นะครับหรืองานที่เราทำเนี่ย ผู้ใหญ่ไม่ปลื้มนะครับ ในเดือนธันวาคมเนี่ยการงานจะกลับมาเรื่อยๆแล้วอ่าไม่ค่อยมีเรื่องจุกจิกละอ่าธันวาคมผ่านปัญหาอุปสรรคมาแล้วปัญหาเริ่มคลี่คลายแล้วเริ่มพอธันวาคมเนี่ยเออมันก็เริ่ม เออเรื่อยๆอ่าโอเคต่อมาเป็นเรื่องเงิน เรื่องเงินในเดือนตุลาคมปีหกแปดนะครับเรื่องเงินเนี่ย จะระวังเรื่องหยิบยืมนะครับอย่าอวดรวยหรือบอกสถานะการเงินของกับใครนะครับ หรือว่าใครชวนลงทุนก็ให้ระวังนะครับมีรายจ่ายไม่คาดคิดนะครับ ถ้าผ่านมาได้นะครับเหลือจ่ายนะครับการเงินก็จะ เข้ามาสู่ท่านนะครับ ขอให้ระวังนิดนึงนะครับในช่วงนี้ก็ค่อยให้ปกปิดนะครับปกป้องนะครับแล้วก็ปรับตัวตามสถานการณ์นะครับ การเงินไม่ได้ดังใจนะไม่ได้ดังใจนะระวังนิดนึง ในเดือนพฤศจิกายนปีหกแปดการเงินจะมั่นคงนะครับแต่ว่าขี้เหนียวขี้เหนียวมากคือคือท่านผ่านเรื่องจุกจิกหรือเรื่องรายจ่ายไม่คาดคิดมาเยอะแล้วเดือนนี้รายจ่ายเลยไม่ค่อยเยอะเลยนิ่งๆเลยไม่ค่อยมีอะไรให้จ่ายแล้วก็ขี้เหนียวด้วยนะครับ แต่ว่า <coughs> ก็ยังหารายได้จากหลายทางจากงานประจำนิดนึง อยากได้ได้เสริมอาชีพเสริมอีกนิดนึงและได้จากส่วนแบ่งจากคู่ค้าคู่สัญญาเป็นส่วนแบ่งจากการค้าเนี่ย มาอีกส่วนหนึ่งนะครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยอ่ะอ้าว พอในเดือนธันวาคมนะครับปีหกแปดการเงินจะราบรื่นแล้วราบรื่นแล้วแต่ก็ระวังต้องการหยิบยืมมามาอีกแล้วรายจ่ายเริ่มกลับมาเมื่อมีคนมาหยิบยืมมั่งแล้วเอ่อการเงินเริ่มแบบ เอ่อมาหยิบยืมมั่งมาหลอกท่านบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ยังมักจะใช้จ่ายเข้ากับการเข้าสังคมนะหา connection หาลูกค้าหาคู่ค้านะครับหรือสร้างความสนิทสนมกับเพื่อนฝูงนะครับสิ้นปีก็ช่วงฉลองกันนั่นแหละ นะครับ ก็ระวังระวังนิดนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับในเดือนตุลาคมปีหกแปดนะครับคนมีคู่นะครับความรักอีกฝ่ายจะฟังท่านมากขึ้นนะครับ ช่วยกันหาเงินหารายได้อ่า คนโสดจะมีโอกาส เอ่อเจอคนเข้ามาชอบเข้ามาสนใจเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้ไม่ใช่สเปคของท่านเท่าไหร่นะฮะเข้ามามีคนเข้ามาชอบท่านอะแต่ว่าท่านไม่ชอบเขา นะครับ ส่วนความรักของคนมีคู่ก็เรื่อยๆนะครับแต่พอเดือนถัดมาเนี่ยแหละพฤศจิกายนปีหกแปดความรักมีความไม่ได้อย่างใจนะครับมาแล้วครับมันเริ่มมีปัญหาคนมีคู่เนี่ยยังคงช่วยกันทำมาหากินหาเงินหารายได้ จัดการรายจ่ายเพียงแต่ว่าจะช่วยบ้างไม่ช่วยบ้าง ทำให้ท่านรู้สึกไม่ได้อย่างใจคือคาดหวังไปสิบอย่างเขาอาจจะทำได้แค่สองสามอย่างอะไรเงี้ย นะคือคือคือแบบคาดหวัง คาดหวังไม่อะไรไม่ค่อยได้นะครับ นะครับส่วนคนโสดก็ เจอคนใจดีมีน้ำใจมาทำดีกับเรานะครับแต่เหมือนเขาไม่ได้คิดอะไรอ่ะนะครับก็ขอระวังว่าเราจะคิดไปเองฝ่ายเดียวนะครับเขาอาจจะแค่เอ็นดูนะครับอาจจะไม่ได้ชอบท่านอ่า ส่วนเดือนธันวาคมเดือนเดือนถัดไปนะครับ ในเดือนธันวาคม คนมีคู่เนี่ย จะคล้ายเดือนก่อนก็ยังไม่ได้ดังใจอยู่นะครับแต่เน้นจากเรื่องการหาหาหาเงินช่วยกันมาหากินเนี่ยเป็นเรื่องการเข้าสังคมนะครับติดต่อ connection นะครับ หาโอกาสหารายได้ความสำเร็จกับคนรักนะครับหรือการเข้าสังคมเพื่อความสนิทสนมกับเพื่อนฝูงนะครับแต่ก็เหมือนเดิมครับ ก็พฤติกรรมของเขาก็คาดหวังไปสิบอย่างก็นั่นแหละครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ดังใจนะครับ โอเค ส่วนคนโสดนะครับก็ จะเจอคนที่น่าสนใจหรือคนเข้ามาชอบท่านจากกลุ่มเพื่อนนะครับ แต่ก็ ก็ไม่ใช่ท่านท่านก็ไม่ชอบเขาอ่ะเออยังไม่ไม่ถูกใจนะครับก็ ส่วนใหญ่ในภาพรวม ของชาวลัคนาตุลจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้ดังใจสักเกินครึ่งนะ นะโอเคเรามาดูไพ่กันนะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าไพ่เนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับ เรื่องของดวงดาวนะแต่มันเปิดออกมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆได้นิตยานะครับ นนปทูลนะครับ อ่ะดูก่อนไพ่ ดูนะ อ่ะเห็นไหม ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการไม่ได้อย่างใจนะครับไพ่ใบนี้เนี่ย จะหนักสุดคือเรื่องงานนะครับงานจะเบื่อเซ็งนะครับเจอกฎระเบียบข้อบังคับเจอเงื่อนไขถ้าไม่ทำตามจะถูกฟ้องจะถูกกลั่นแกล้งนะครับ หรือหรือทำอะไรไม่ค่อยได้ทำแล้วถ้าเกิดว่าเออไปล้ำเส้นหรือไปไปแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยจะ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 มีปัญหานะครับการงานจะมีปัญหาทันทีแล้วก็มักจะเจอแต่ปัญหาเดิมๆ ที่มันแก้ไม่ได้สักทีนะครับ มันไม่ได้ดังใจครับมันเบื่อเซ็งนะครับไอ้ที่มีข่าวดีก็ไม่เห็นจะดีสักทีว่าจะเปลี่ยนก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นไพ่แห่งการรอคอยอ่ะ มันอะไรไม่ได้ดังใจมันจะมันจะดีไหมมันจะเปลี่ยนไหมมันยังไม่ได้อ่าโอเคนะครับไพ่ใบนี้นะครับต่อมา คือเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินเรื่องเงินไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่าเออเรื่องเงินก็จะเป็นใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับเอ่อใช้แบบเงียบๆใช้จ่ายเข้าใจคำว่าเอ่อสันโดษไหมฮะก็ไม่ได้อวดร่ำอวดรวยมีอะไรก็ใช้เงินไปตามไปตามความจำเป็นนะครับแล้วก็ประหยัดนะ พอมีพอใช้ประหยัดสันโดษนะครับสันโดษนะไม่ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่อวดไม่ไม่ไม่ไปให้ใครหยิบยืมหรือว่าไปลงทุนอะไรใหญ่โตนะไพ่ใบนี้นะครับส่วนเรื่องความรักความรักถ้าเป็นคนคนมีคู่ก็เหมือนเหมือนดวงดาวเลยไม่ค่อยได้ดังใจนะครับคนรักไม่ค่อยได้ดังใจคาดหวังไปสิบนะครับก็ได้ได้ไม่ถึงครึ่งอ่าส่วนถ้าเป็นคนโสด มีคนเข้ามาก็ไม่ถูกใจนะครับเป็นช่วงที่ ก็มีคนเข้ามานั่นแหละแต่ก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับชาวลัคนาตุลนะครับไตรมาสนี้ เอ่อดูดูภาพรวมของชาวตุลนะก็ ที่ดีก็มีที่เสียก็มีแต่อาจจะดู ดูเสียมากกว่าดีหน่อยนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นสองเดือนแรกแล้วเดี๋ยวเดือนธันวาคมจะดีขึ้นอ่า ทนกว่าความไม่ได้ดังใจไปหน่อยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะครับ ก็ ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลสิ้นปีนี้นะครับขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตอย่างน้อยมันก็ดีเดือนธันวาคมไงอ่ะสิ้นปีก็ได้มีความสุขแล้วอ่านะครับภาพรวม ขอให้ชาวลัคนาตุลขอให้มีความสุขในช่วงสิ้นปีนี้ครับขอให้เจอสิ่งดีๆในช่วงสิ้นปีเพื่อที่จะไปรับปีต่อไปนะ